สวัสดีอีกทีนึงครับพี่น้อง นี่เป็นต่ออีกรังนึงนะครับ หลังจากที่ตีมา รังแรกเมื่อกี้แล้วครับผม ถ้าท่านไหนยังไม่ได้ดูรังแรกก็ดูก่อนเด้อนะครับ ผมแนบลิงก์ไว้ให้มุมบนขวามือกับผมครับ อันนี้ก็เป็นต่ออีกรังนึงที่พันไก่เห็นไว้กับผมอู้ก็ใหญ่ใช้ได้เหมือนกันเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูชัดๆกับผม ปึ๊บ พันไก่กับเชฟอ้นเหมือนเดิมครับผมครับ ว้าวว้าวรังนี่แบบ ขาวอ้วหยั่วเลยพี่น้อง เห็นมาแต่ไกลเลยแล้ว เหมือนลูกน้ำเต้า สุดยอดเลยพี่น้อง เอาละเตรียมการเหมือนเดิมวางยาสลบครับผม เหมือนเดิมครับผมเอาถุงป่านครับวันนี้ลืมเอาสำลีมาพี่น้อง ถุงป่าน กระสอบป่าน อยู่ใต้ถุงมือเนี่ยแล้วก็กันน้ำมันเบนซินครับ
เห็นแม่ง
วัสดุ ที่ใช้ได้ครับผมปกติจะใช้สำลีดีที่สุดแต่ผมลืมเอามาครับวันนี้ก็เลยต้องใช้ถุงป่านที่ติดรถมาครับผม ที่จริงใช้เสื้อผ้าก็ได้ครับถ้าไม่มีถุงป่านนี่ดีไม่ดีพันไก่ได้สละกางเกงในครับวันนี้
บ่ได้ใส่มา
ก็ว่าไปเนาะ
ทางไก่ไม่ใส่ยังไง
จริงๆเลยแหละ
มีหรอก
เอา
มาเล่นนะครับเดสละเสือแหละตัว
มา
เคยมาแล้วได้หน่อยเองตอนนั้นเองไปเอาต่อกันไหนวะ
กางเกงในก็เป็นตาสลายอยู่ไก่กางเกงในมึงขาดไหม
พันนมเนาะ พันนม ได้ถอดเสื้อจุดเนาะ
สาราทิศนะ
สละเสื้อตัวหนึ่งเลย
ของตะเพะ
นั่นแหละเนาะรังเล็กๆที่ผมเคยตีครับ ไปเอาเราผามันมาพอครับผมมันผิดคาด เดี๋ยวเสือเดี๋ยวชุบน้ำมันจุด
ร่างไหนวะไอ้หนมถอดเสือวะ
ไปตะเปียกได้ไปก็ตะเปียกได้นะ
ในหมาบ
นู่น
นานแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วถึง2 ปีที่แล้ว
ในน้ำ ในน้ำในอะไรนู่น
ในน้ำ
ตะบ้ามได้ไหมนี่
ตะบำตา เตรียมการสักครู่ครับผม
คลิปแรกๆต่อรังแรก
ใช่ใช่ยังตื่นเต้นกันอยู่ดาวตอนนั้นโอ้ตื่นกันคัก
ๆโอ้ย ขนาดจุดไฟเผาปะนั่น
<laughs> ยังกลัวกันจน เดี๋ยวนี้เราเริ่มชำนาญแล้วครับก็ใช้ยาสลบครับผมเพื่ออนุรักษ์ไว้กินต่อไปด้วยครับไม่ให้มันตายเนาะ พันไก่จะลุยแล้วครับ
ใจเย็น
พันไก่ก็ถ่ายคลิปด้วยพี่น้องเด้อช่องไก่คนหากินนั่นเราลำแล้วเรานี่
อย่างไวครับ
โอ้ดูเสียงบิน้ดู
โอ เสียงอะไรเนี่ย เสียงสู้สู้ซ่าซ่า
ปะตังกู้ปะตังก้าไม่ใช่
<laughs>
แต่มันเสียงแปลกๆไม่เคยได้ยินมาก่อนเนาะ ปกติเองจะได้ยินเสียงแต่
กำลังมันจะบิน เนาะ
อันนี้มันแบบเหมือนมันสู้สู้โอ้เป็นตนากลัว
รัว รัว
คาถาเหรอคาถาเคาะ3ที
ได้ลังนี่ หรือว่าลังนี่มันอาจจะดุก็ได้นะ
ไม่มีครับ เริ่มแล้วครับเริ่มบินแล้ว เฟี้ยง
โอเคกลางทางรอเลยเนาะ
เดินไกลกันไหน
อันนั้นไอ้นั้น พักเกษตร ต่อไปท้ายแล้ว
กระทะไอ้เนาะ
อืม
โอ้รังนี่บินโหดจริงฮะ
เสียง
พี่น้องฟังเสียง นี่
เสียงที่คุ้นเคยครับ
แต่รังนี่มัน active มากเลยนะมันบินแบบโหดมาก
อืม
แต่มันน่าจะสลบไวอยู่แล้วเพราะรังมันหน่อย นายกไปไว้บ้านเนาะ
อืม เดี๋ยวก็จัดมันกันได้มั้งไปลัง
เออเนาะเกิดมันแตกจังว่ามันยังไม่เมานี่โอ้
วิดไฟประทาน
วิ่งแล้ว วิ่งแจ้นเลย
เนาะทิ้งไฟเลยเออทิ้งไฟแล้วก็วิ่ง
น้ำก็มี น้ำก็มีว่ะ
แต่ไฟก็ติดหัวแล้วไปนั่นแหละ
น้ำก็มีเนาะกระโดดลงสระต่ำ
โอ้หนักเลย
เอ้าเงียบแล้ว
มันเร็วอยู่ดอกรังนี่แหละเชื่อเถอะ
เรื่องไวว่ะ
เพราะว่ามันไม่ซับซ้อนไง
ตะกี้งานมาเลย
รังมันดูเหมือนโครงสร้างมันไม่ซับซ้อนที่ก็กินน้ำมันมันก็ไปได้ทั่วอย่างรวดเร็วเลย แต่รังแรกเนาะอุ้ย มันซับซ้อนเนาะ ทำเป็นรังเป็นก้นหอย
ตอนเนี้ย
ไอ้พวกบนๆไม่โดนน้ำมันซ้ำ <laughs> เอาก็รอสักครู่ครับเริ่มเงียบแล้วครับ
นี่
เงียบยังไวนะ ไม่ถึง5 นาทีเลยนี่
เอาน้ำมาดู
เอาอะไร
เอาน้ำมันมา
พอละมั้งมันจะขักใจแล้ววะมันยังไม่ถึงมันจะสลบขักเดี๋ยวจะตาย
อืมเงียบไป
ข่าวว่าแค่นี้ก็เหมือนจะเอาอยู่แล้วเนี่ย พอละไกลไม่ต้องเพิ่มหรอก
มันไวไปอ่ะ
เพราะมันโครงสร้างรังมันไหนนั่นไงมันก็เหมือนอิงสาดน้ำมันเข้าไปในกุถังเลย
เพื่อความมั่นใจ
ตรงนี้เธอ
ใช่ตัวอ่อนมันจะเหม็นด่า เองเคยใส่น้ำมันหลายแล้วเวลาไปกินมันเหม็น
มันมีอย่างอื่น พวกยาสลบที่มันไม่มีกลิ่น
เองต้องวิจัยดิตะไคร้หอมไหมล่ะ
อ้าวว่าไปอีกแล้ว
<laughs> เอาลองดู
เห็นใครคง
หาน้ำ
นี่ก็อะไรนี่นะ ตัดแมงนี่
อืม
โอ้ยเงียบแล้วครับพี่น้อง
เงียบยังไวแหละมันบินแรง
โอ้ เงียบไวมากเลยครับดัง
เอาเลยดิ ตัดเลย
ฮะ
ตัดเลย ไม่หมายถึงตัดรอบๆรังเลย ให้ช่วยไหมกิ่งยังลายไป กิ่งยังลายเลย
โคตรหลายเนาะ
ตัดอ้อมไปด้านหลังเลยดีกว่า เดี๋ยวข้าจะช่วยตรงนี้อ่ะ เหมือนเอาผึ้งอะเนาะ เก็บนุกดีอู้เสียงดังอุกเลย กิ่งใหม่สอดหลายหลายครับรังนี้ พันเชฟอ้วนก็ดูได้ด้วยว่ามันแตกออกมาถ้าแตกออกมาก็บอกได้เด้อ
ไอ้ไก่บ่เห็น
ช่วยกันครับ
ไก่บ่เห็นนี่ก็บ่เห็นกัน
อันนี้ก็มองแต่กิ่งใหม่ด้วยนี่ โอ้ย
อ๋ออย่าเขย่าคือไม่ใช่พึ่งดิ
มันขยือเนาะมันขยือขนีบมันบ่ขาดตะกี้ไหมกันไกลก็บ่คมเลย
ตัดเหมือนขยูเหมือนพึ่งเลย
นั่นแหละจึงบอกให้เชฟอ้วนคอยดูให้ได้
ว้าวหลังสวยงาม
สวยอยู่
น่ายกกระบาล
โอ้ไปหอย
มันยดน้ำเลย
กระบาดไหมล่ะ ยกกระบาลไหม
บอกแล้วคนกระบาลนะเขากลัวอีกไม่กลัวหรอก
อ๋อ
ไม่คมเลยกันไกล
อะไร
โอ้โห
แตกเลย โกะเดี๋ยวเลยใจกูได้เรื่องเลย
ยายดอกไกลๆนี่ก็ ขอเข้ามากันครับ ไม่มีเป็นอะไรก็เป็นของตัวของเลย นั่นลำเลี้ยวลำเลี้ยว น้ำลำตูด
มันข้างล่างเป็นไง
เอาสักสองรอบ
จะลบเร็วก็ไอเป่านี่แหละ
มันเหม็นน้ำมันใช่ไหม
เฮ้ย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 
อะไรล่ะ
เสียสมดุลตรงไหน ใจเย็น
แมวออกมาแล้ว
นายไม่เห็นเลย
นี่เหรอ
เออใช่ป่ะแต่มันมาแบบสลบเลยไก่พอละสลบละเออ
นี่ เอาถือก่อน
เอาได้เลยดีกว่าลวงพ้อยเลย เฮ้ยทางขวาเนี่ยยังมีกิ่งอยู่เด้อ เออ
น้ำมัน
อู้ ยกมาเลย
มัน
เดี๋ยวใจเย็นไม่ต้องคิดนะ ไม่ต้องคิด
ใส่หน้าเขาอีก
สะดุดเอาโอ้สะดุดตะกร้า
เอาไปไหนจริง
ไปไหนล่ะ
ก็ตรงนี้แล้ว
ตรงนี้นี่
ตรงนี้แหละ
เดินนี่แหละเนาะ ไม่นานหรอก
มันมีมองอื่นนะ
ตรงนี้แหละ
ยังไง
เออนั่นตัวหนึ่งเดียวก็ตีนเจ้า
เอาไงเอาตรงนี้เลยเนาะ
ตรงนี้แหละ มันจะได้กลับรังมันถูก
เราเน้น
เอาไว้ตรงนี้วันนี้ไง
อุ้ยสงบหมดเลยเฮ้ย
เงียบไหม
อุ้ยไม่ใช่ตายหมดเลยนี่ปกติเองจะได้ยินเสียงดิแป๊บนึงครับพี่น้องรีบเด้อ
ถุงมือไหม เดี๋ยวถุงมือก่อนครับ ไหนอู้ สวยอยู่นี่
โอ้พันไก่แกะเลยครับผมถ่ายไม่ทันขออภัย อู้บอกเลยว่ารังนี้แหละจะสวย
ว้าว
เมียโตก็ไม่ตายดีนะครับเพราะว่าเราทำไวอู้รังนี้อ่อนสวย
ว้าว สวยสวยสวย จัดเต็มจัดเต็ม
โอเค เอาง่ายได้
แม่ออกไปหมดเลยดิ กิ่งสอดมันหลาย
หลังนี้ได้กินครับ
ได้
แต่มันไม่ค่อยเมาเด้อพานรีบย้ายไหมล่ะย้ายจุดไหม
ไปขึ้นค้างแล้ว ขึ้นค้าง
ไทยเนี่ย
วางขวดน้ำมันเลยอ้นไม่ต้องดอกไม่ได้ใช้หรอก
อ่ะอย่างนี้ก่อนนี้ไปบน
ย้ายจุดย้ายจุดเดี๋ยววางเหยียบนั่นเด้อ
นี้ไปแก้บนอื่นดีกว่า
ย้ายขยับมันนี่กันเดี๋ยวนี้
ยากไม่เลย
นี่
โอเค โอเค
มาเด้อ ว้าว รังนี่โคตรงามเลย สวยสุดๆโอ้ดูดอก รังนี้ เหมาะ ไม่เกี่ยวแต่
แสดงว่า ไม่เกี่ยวก็คืนก็เลมเนาะมันเกี่ยวกับอายุเหมือนพึ่งนี่แหละ
คื นได้แรงครับ ใช่ครับ
อันนี้กี่วันนะ
ประมาณเดือนครับ
ประมาณเดือนต่อเดือนเดียวเนาะอันนั้นมันโอ้ต่อปีหนึ่งวะ <laughs> หลังเลขอะต่อปีหนึ่ง นะครับ นี่ ต่อเดือนเดียว โอ้ยตัวอ่อนไหม
ใช่รัง ก่อนจะก่อนนี้เนาะเท่าอย่างนี้เนาะ
อย่างนี้นะ
โอ้
โอ้
นี่
สวยงามแต่ ครับ
นี่
เต็ม
เต็มเต็ม
ดูใกล้ๆสิคะมาดูใกล้ๆสิคะ
เต็มเต็ม
เอาค่ะ
เอาแม่ออกก่อนเถอะค่ะ เต็ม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  เอาละตัดเลยเดี๋ยวเจเองจะเอามือลองทางนี้ให้
โอเค อันนี้มันเป็นชั้นเนาะอันนั้นมันเป็น
มันนั่นมันเป็นก้นหอย
ก้นหอย
ขึ้นงวบ
ปาดยาก โอเคยัง นั่นน่ะเฮ้ยเกาะเลย โอเค โอ้ยนักตึงเลยแผ่นละโลได้เนี่ย
เอามัน
โอ้หักมาแล้วพี่
ควรเอา
ดูตัว โอ้
โอ้ไม่รู้แหละ2 โลแหละ
ว้าว
หลังมันมีตัวอยู่นะ
โอ้มีตัวนี้ไม่อ่อนหรอก มันเขียวเลย โอเค ปาดมันจะทับกันหมุนไหมฮึ จะทับกันไหมฮึ มาทับตรงนั้น โอ้ แจมแจมอันนี้ไม่อ่อนหรอก
ว้าลังนี่ ทำไมมาเอาเสียดายอ่ะ
เกือบไปนะ
เกือบไปแล้ว
วันหลังก็ไม่วางอ่ะ
ตัด
ตัดเลยตัดเลย แต่ก็ถือว่าเมาเร็วเนาะ
เมาอยู่ แป๊บเดียว
รังมันน้อยอะไรไม่ใช่รังมันน้อยหรอกรังมันพื้นที่มันแบบ กินสารมันกระจายไวนะ มันก็ส่งผลแบบนี้แหละ
โอ้ออกมาเลย
ว้าว
โอ
บินไหน้พี่
เฮ้ยบินได้โอ้โอ้ย เกาะแขนเฮ้ยดีแทงไล่ไม่ได้ อุ้ย
ว้า
บินได้เล่นไปกี่ไปไหนวะ
แหวเกาะแขนเลยขนลุกเลยโอ้ย
เนี่ยบินไปไหน
เกาะแขนแล้วก็ไปไหนดูเกาะหลังข้าไหม ดู
ไม่เห็น
ไป ออกกัน
แม่
จะปีนเปล่าน่ะนั่นนั่น
ไอ้
นั่น
บินละ
เกาะแล้วพี่
ไปแล้วไปแล้วตากล้องแล้ว นี่ปิดไฟตัว เฮ้ย
อะไร
ปิดไฟตัวมันเสียงบินข้างหูข้าง
ไปวะ
ไป
ออกออก
ไปเจ้าเนี่ยนั่งไป
ไปไปนั่งอยู่นั่นแหละ
อยู่นั่นมีดมันน้อยมีน้อย
น้ำมันอยู่นู่นเลย
เดี๋ยวไปเอามีดน้อยอยู่กับตีนนี่ไกล เดี๋ยวก็โดนจนได้ ไหนวะ โอ้เต็มอาญะอยู่นี่ บินเสาหาไฟผมไหมนี่ อุ้ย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  อุ้ยนี่ อุ้ยจักอะไรแหละอุ้ยไปก่อนละ เดี๋ยวเฮ้ยตามจริง เดี๋ยว ลบก่อน
ไป
โชว์ผลงานครับพี่น้อง สี่ด่างนะครับเต็มครับน้ำหนักประมาณสัก2 โลกว่านะครับ ว้าวตัวอ่อนสุดยอด โอเคเลยครับสุดยอดอันนี้ก็กินใหญ่เลย เอาไปพัดเพชรหนึ่งไปเลย
ไป
ว่าจะไปพัดเพชรกันครับนี่
หาเมนูหาเมนู
ครับพี่น้องก็ว่าจะกลับแล้วแหละนะครับตี2ลังวันนี้นะครับลังแรกอย่าลืมนะพี่น้องคลิปลังแรกอยู่ที่มุม บนซ้ายมือนะครับ นี่คลิปลังที่2กับผมของค่ำคืนนี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องแสงว่าพันไก่ยังเจอต่อไปอีก3ใช่ไหม
สองไหม
2 ตีไปแล้ว2เหลืออีก2กับผมเจอกันที่คลิปหน้าครับเดี๋ยวมีคลิปตีต่ออีกแน่นอนกับผมครับ
สอง งั้นมีต่อหลุม
เนาะต่อลุมอีก2 ลัง
ต้องคุดเดี๋ย
นั่นแหละมันครับพี่น้องเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับ